สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่การ ถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนและประชาชนครับครั้งที่ 21 ประจำปี 2568 ครับกรุงเทพมหานครนะครับรอบแบ่งกลุ่มครับของน้องๆรุ่นอายุ 16 ปีครับนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาครับพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับในส่วนการบรรยายครับอยู่กับผมกันพลอยู่จุ้ยนะครับ ผู้สินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ แต่ดึงช้าตัวเติมไม่มีต้องย้อนหลังแล้วจะลุยต่อโอ้โหยังเคลียร์ได้ครับชนพัฒน์บุญเลิศ แล้วได้ยิงโอ้โหยังไม่ได้ครับแล้วบอลยังเป็นของสวนกุหลาบครับ ยกมาให้อูโก้ไม่ล้ำจี้ใส่อูโก้จิรพลกาเลอาโยกแล้วยิงโอ้โหออกหลังครับอูโก้ โอ้โหเลือกช่องนี้ไม่ดีเท่าไหร่แต่เคลียร์กันไม่ขาดครับบดินทร์เดชาแล้วล้นมาถึงให้สัญญาณกันดีครับบุญยวีป่าแล้วยิงเบาไปครับโอ้โห ให้ช่องนี้ไม่ล้ำนะครับเกี่ยวได้ณัฐกรยิงโอ้โหติดบล็อกคนนี้ครับสิทธิโชติ เปิดยาวครับลุ้นมงชงเข้ามาไม่ได้แล้วได้ยิงตรงนี้โอ้โหยังติดบล็อกครับแล้วตัว2ไม่มีใคร ยังได้ของเก็บต่อครับบอลที่อูโก้ จิมมา ไหลคืนอูโก้เนี่ย <laughs> จับไม่อยู่ครับจังหวะไหลของทาง พิริยากร โอ้แล้วจะลักไก่ยิงลูกนี้ก็ไม่ใกล้เคียงเลยครับ เป็นสวนกุหลาบที่ได้กดดันใส่แล้วดูครับทำชิ่งกันคืนมาที่อูโก้อูโก้จะคืนโอ้โห ให้ตามช่องมาแล้วจะยิงตามน้ำไหมจังหวะแรกไม่ยิงเลือกล็อกโอ้โหไม่ได้จบเลยครับแล้วยังได้อีกทีหนึ่งบอลฉลับ ตามมาแย่ไว้แล้วมีฟาวล์ครับหน้ากรอบเขตโทษครับ โอ้แล้วจะโดนใบเหลืองด้วยครับทางด้านณัฐวุฒิจันทบุตรครับ ครับในสนามฟรีคิก วิ่งแล้วยิง ยืนตำแหน่งดีเลยครับแล้วตามไปเล่นมีธงครับ ขออภัยครับเมื่อสักครู่ภาพค้างไปครับแล้วปาดเลียดตรงนี้โอ้โหเซฟได้ครับสรวิทย์นามใน ให้มาอูโก้ลุยครับ แล้วย้อนมา ให้ผมไปจำชนพัฒน์บุญเลิศตลอดครับยกมาแล้วจับมีธงแล้วครับของทางด้านทีทัศน์ สวนกุหลาบพยายามจะเร่งเอาสกอร์ขึ้นนำก่อนนะครับช่วงครึ่งเวลาแรกครับ5นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาเอาแล้วไหลมาถึงด้วยครับแล้ว เลือกช่องนี้โอ้โหติดเซฟสรวิทย์นามในครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ เท่ากันครับ0-0ครับ ภาพจับมาทางอูโก้จีพลกาเลอานะครับ โยกหนีประวัติ ปาวัดดึงข้างในต้องตามมาบล็อกครับทางพีรณัฐบัวเนียว แล้วให้ณัฐกรอาครับณัฐกร ลากจี้ใส่แล้วเปิดมาทีทัศน์ป้ายแล้วอูโก้โอ้โห super save ครับสรวิทย์นำใน ครับคือหลังมีจังหวะได้ขึ้นมาเปิดเกมบุกใส่สวนกุหลาบครับแล้วปาดมา พงพล แล้วมีลงลงไปผู้สิน ไม่ว่าอะไรครับ เงยหน้ามองเลือกสั้นๆครับอูโก้ลองยิงก็ใจร้อนเกินไป ซื้อเกมรับก่อนนะครับบดินทร์เดชาครับโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์นะครับ ทางสิทธิโชคนะครับกับทางหันฤทธิ์อ้าวแล้วรับหลุดแล้วไม่ฟาวด้วยครับทาง โอ้โหสรวิทย์แล้วได้จบตรงนี้ผู้สินให้ไปเตะมุมครับ พิริยกรหักคอให้ครับ เงยหน้ามองแล้วยิงเลยครับประพบ วางยาวๆมาแล้วโฉบถึงก่อนนะครับครับขึ้นมาณัฐนนท์ยิงโอ้โหบอลฉลับ ได้ไปเตะมุมครับ วิ่งมายิง ขวามือบนครับไม่พลาดครับฮาริส ยิงดีนะครับทางฮาริส ก็ยิงไป ทางเดียวกันนะครับกับทางด้านของ ณชัยครับ ครับสรวิทย์กับ ทางด้านปกป้อง ขยับมาแล้วก็ยิงดีเหมือนกันครับปกป้อง ยิงไปทางซ้ายมือตัวเองนะครับสรวิทย์เนี่ยไปทางขวาครับ ณัฐนนท์ขยับ วิ่งซอยเท้าแล้วยิงโอ้โหยิงดีครับณัฐนนท์ฐานะลูกนี้ ยิงดีมากครับยิงไป เกือบจะกลางประตูเลยครับทางณัฐนนท์ฐานะครับ อูโกจิระพลกาเลอานั่นเลยครับ ขวามือตัวเองครับอูโก้ คือก็วิ่งมาให้ ดึงจังหวะนิดนึงเลยครับอูโก้ครับ 2-2ครับเท่ากัน วิ่งมาขยับแล้วโอ้โหยิงลูกนี้ ถือว่าได้ลุ้นเลยครับ ดูท่าดีใจครับ ก็ถือว่ายิงดีครับทางศิรภพปริชัดกุลครับ ยิงแล้วโอ้โห ไปถูกทางก็เซฟไม่ได้ครับลูกนี้ครับ พิริยกร โอ้โหยืนขาตายครับสรวิทย์นามใน ดูครับขยับมาแล้วโอ้โหยิงไป คือวิ่งมายิงแล้วโหขยับไปก่อนนะครับทางณชัย แต่ก็ต้องยิงเข้าก่อนเหมือนกันครับชนะพัฒน์ก็โอ้โหไปทางเดียวกันเลยครับ3คนต่อเนื่องครับ4-4ครับ ยิงไม่พลาดครับชนะพัฒน์อ่านมักษา ก็ขยับมาแล้วก็โอ้โหยิงเลียดๆแปะๆแบบนี้ครับ ถ้าเข้าก็ต้องไป ลุ้นลูกหน้าต่อครับ แต่ลูกนี้ต้องเข้าก่อนนะครับณัฐกิจยิงโอ้โหไปถูกทางครับณชัยแต่ว่าณัฐกิจยิงดีแล้วดูท่าดีใจครับบอกว่าใจหายแวบ โอ้ดูครับถอยมาแล้ว วิ่งมายิงโอ้โห แล้วดูครับ หวาดเสียวแล้วลูกนี้ครับณัฐกิจ วิ่งมายิงแล้วโอ้โหไปถูกทางครับสรวิทย์แต่ว่า ยิงดีครับทศดล โอ้ไปถูกทางครับ แต่ว่าเซฟไม่ได้ครับสรวิทย์ดำใน โอ้ดูครับวิ่งมาจริงก็เรียบร้อยครับลูกนี้ กลับไปอยู่ทางฝั่งของผู้รักษาประตูสรวิทย์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเซฟไม่ได้ครับชัยครับ แหมยิงดีครับ โอ้ลูกนี้ก็ต้องชมเลยครับภูริทัศน์ ถือว่ารับมือความกดดันได้ยอดเยี่ยมครับ ผู้สินให้สัญญาณแล้วครับปุญญวี วิ่งมายิงแล้วโอ้โหชนเสาเข้าครับ โอ้โหมีใจหายกันหมดเลยครับโอ้โห6คนแรกเข้าหมดครับแล้วโอ้โหดูครับมันชนเสาแล้วมันเข้าไปครับ โอ้โหถือว่ามีดวงเฮงหน่อยๆลูกนี้ของปุญญวีครับ วิ่งมายิงณัฐวุฒิโอ้โหซ้ายมือ7คนแรกเนี่ยไม่มีใคร ยิงไม่ดีเลยนะครับทางนมินทราชินูทิศ บดินทรเดชาครับ พีละนัทยิงโอ้โหชนเสาเข้าครับ โอ้ยิงมุมดีมากครับพีระนัท โอ้7คนแรก14คนไม่พลาดเลยครับน้องๆครับ ยิงโคนเสาเลยครับลูกนี้พีระนัท ถ้าเข้าก็จะโยนความกดดันให้สวนกุหลาบนะครับประวัติ กับณชัยปาวัดขยับหลอกแล้วยิงโอ้โหกลางประตูครับปาวัด โอ้แล้วดูท่าดีใจ <laughs> ท่าดีใจของปาวัดครับ เหลือร้ายจริงๆครับ นี่ครับยิงแล้วโอ้โห ดูครับดูแกดีใจครับเบอร์8ครับประวัติ ปะพบยิงโอ้ยิงออกครับประพบ จบเกมครับ โอ้จบเกมครับเป็นทางด้านของนวมินทราชินูทิศบดินเดชาครับ เอาชนะสวนกุหลาบวิทยาลัยไปได้ครับด้วยการยิงจุดโทษครับ8-7ครับ ในเกมเสมอกัน0-0นะครับ และเป็นทางบดินทร์เดชาที่แม่นกว่าครับเอาชนะไปได้ครับ8-7ครับในการยิงจุดโทษนะครับในเวลาเสมอกันไปครับ0-0ครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ